นี่นะคะ พอดีกิจกรรมวันหยุดค่ะ เขาเจ้าเขาพายเรือกันมาจากฝั่งนี่นะคะ ในแม่น้ำนะคะ พอมาถึงจุดนี้เรามันเป็นสะพานนะคะ มันบ่สามารถที่จะพายมาอีกฝั่งหนึ่งได้ก็เลยต้องได้จอดแล้วก็พากันยกเรือข้ามถนนข้าม จุดนี้ไปนะคะ นี่ กิจกรรมวันเสาร์วันอาทิตย์ วันอากาศดีนะคะ นี่ก็จะมีขี่ม้าพร้อม เบิ่งแก๊งขี่ม้า เดี๋ยว เขาจะไปเส้นใดวะ เดี๋ยวเราข้ามไปนั่น จะรอดูเด็กขี่ม้านะคะ บ่ฮู้ว่าเด็กน้อยจะขี่ม้าไปฝั่งใดนะ อ๋อเขาไปฝั่งนั้นค่ะ ใน นี่นะคะ เขาก็ นี่นะคะ ยกเรือไปลงตรงนู้น